ฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน ช่วงนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของดูคาติในการแถลงข่าวแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจำนวน สาม รุ่นในงาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็ประกอบไปด้วย Panigale วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส Multistrada หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ รุ่นนี้ไม่เปิดราคาและไม่เปิดจองครับ รุ่นที่ สาม ก็คือ Scrambler Mark ทู เป็นการปรับประจำปี วางราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในขณะนี้เป็นอย่างมากก็คือการเปิดตัว Panigale วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส ซึ่งดูคาติอิตาลีเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปในงาน อีคมา Show สองพันสิบเจ็ด ซึ่งหลายคนก็คาดหมายว่าราคานั้นจะแพงกว่า หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale แต่ปรากฏว่าการประกาศราคาของดูคาติในเมืองไทยนั้นถึงกับฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน Panigale วี โฟร์ รุ่นธรรมดาเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่า หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale รุ่นก่อนหน้าที่วางราคาไว้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท โดยถูกกว่าถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ส่วนรุ่น Panigale วี โฟร์ เอส นั้นเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เปรียบเทียบราคากับ หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale S ซึ่งวางราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พูดง่ายๆก็คือว่าจ่าย หนึ่งล้านแปดแสนทอนสิบ บาทครับ จะเห็นว่าราคาของ Panigale วี โฟร์ เอส นั้นถูกกว่า หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale S ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท นับเป็นการเปิดราคาแบบ shock price ฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือนอย่างแท้จริง ใครที่ซื้อ หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale ไปในช่วงปีที่ผ่านมาเหมือนโดนทุบหลังหักเลยทีเดียวครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ดูคาติต้องมีการเปิดราคาค่อนข้างถูกยอมเฉือนกำไรทิ้งไปเพราะว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ยอดขายของดูคาติลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และปีนี้ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่ายอดขายของดูคาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งใน สี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอดีตที่เคยทำได้เมื่อ สามสี่ ปีก่อนหน้าโน้นดูคาติจะสามารถเรียกศรัทธากลับคืนมาได้หรือไม่ในปีนี้ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ